คำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หนีทุกข์ ตอนที่ 5 ตอนพระโสดาบันใช้แค่อนุสติ วิธีปฏิบัติสมาธิของพระโสดาบันนี้ ความจริงไม่ต้องนั่งหลับตาเลย ไม่ต้องทำสมาธิเครียดๆแค่ใช้อารมณ์คิดให้จิตทรงตัวเท่านั้น อารมณ์คิดให้ทรงตัวนั้นคือ 1. พุทธานุสติ คือนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความเต็มใจ 2. ธรรมานุสติ คือนึกถึงความดีชอบพระธรรม เรายอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งจริง 3. สังฆานุสติ คือนึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์ที่นำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราเข้าใจความดีความชั่วทำตัวให้พ้นทุกข์ใช้ปัญญาแค่นี้ไม่ต้องมากสมาธิก็สมาธิแค่ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจแล้วก็มาใช้จิตใจพิจารณาศีลห้าว่าศีลข้อที่ 1ทำกรรมใดแล้วร้อนใจภายหลังกรรมนั้นไม่ดีการฆ่ากันการทะเลาะกันการเป็นศัตรูกันนี่มันไม่ดีสู้มีความเป็นมิตรซึ่งกันและกันไม่ได้แทนที่จะเป็นคนมีใจร้ายก็เป็นคนมีเมตตาปราณีแทนที่จะฆ่ากันทะเลาะกันก็กลับมารักกันเสียมันก็หมดเรื่องทะเลาะกันคือศีลนี่ต้องมีเมตตากับกรุณาและสันโดษ3ตัวเข้าควบคุมศีลข้อที่2ถ้ามีเมตตามีความรักมีความกรุณาความสงสารเราก็ลักขโมยของเขาไม่ได้แล้วก็มีสันโดษเข้ามาช่วยเรายินดีเฉพาะทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้เองโดยชอบธรรมไม่คดโกงใครถ้าเราไม่ลักไม่คดโกงเขาเราก็มีมิตรเราไม่มีศัตรูพระโสดาบันปัญญาอย่างนี้ศีลข้อที่3แล้วคนรักของคนทุกคนย่อมมีการหวงแหนฉะนั้นในเมื่อเรารักเราหวงแหนคนรักของเราคนอื่นเขาก็รักหวงแหนคนที่รักของเขาเราจะไม่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันซึ่งในการแย่งความรักมักน้อยคือมีสันโดษเมตตากรุณาเข้าควบคุมใจศีลข้อที่4คนที่จะเป็นพระโสดาบันย่อมทราบว่าการพูดปดก็ดีการพูดหยาบก็ดีการพูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกันก็